คุณเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตคุณยังไปได้ไกลกว่านี้ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง คลิปนี้จะพาคุณขยายกรอบความคิด จากแค่อยู่รอด ไปสู่ก้าวกระโดด เราจะเปิดมุมมองใหม่ ให้คุณกล้าฝัน ในระดับที่คุณไม่เคยกล้าคิดมาก่อน คุณจะได้รู้ว่า การคิดใหญ่ไม่ใช่แค่เรื่องของคนรวยหรือคนเก่ง แต่คือเครื่องมือที่เปลี่ยนชีวิตใครก็ได้ รวมถึงคุณ ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนอนาคต เริ่มจากเปลี่ยนวิธีคิด ไปพร้อมกันตอนนี้เลย หนึ่ง เลิกคิดเล็กแล้วจะยิ่งใหญ่ เป็นแนวคิดที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนมานับไม่ถ้วน เปรียบเหมือนการเลือกจะขี่จักรยานวนอยู่รอบหมู่บ้านทั้งชีวิต หรือกล้าขับรถออกไปเผชิญโลกกว้างแม้ยังไม่รู้เส้นทางดีนัก คนที่คิดเล็กมักเหมือนคนที่พายเรือวนอยู่ในบึง เพราะกลัวทะเลใหญ่กลัวคลื่นลม ทั้งที่ศักยภาพในตัวเขามีพอจะข้ามทวีปได้ด้วยซ้ำ การคิดเล็กไม่ใช่เพียงแค่เป้าหมายที่ต่ำ แต่คือการจำกัดตัวเองด้วยความกลัวความไม่มั่นใจหรือความเคยชิน เช่นเดียวกับคนที่ไม่กล้าฝันเพราะกลัวผิดหวัง ไม่กล้าเริ่มเพราะกลัวล้มเหลว ทั้งที่ในความล้มเหลวคือบทเรียนที่คนสำเร็จเก็บมาเป็นอาวุธทุกคน การคิดเล็กคือการเอาตัวเองไปขังไว้ในกรงที่มองไม่เห็น เหมือนช้างที่ถูกล่ามไว้ตั้งแต่เด็กโตขึ้นมาก็ยังเชื่อว่าตัวเองหนีไม่ได้ ทั้งที่โตมามีพลังมากพอจะถอนเสาได้ในพริบตา มันคือกรงในจิตใจที่สร้างขึ้นมาเอง หลายคนกลัวจะโดนดูถูกถ้าฝันใหญ่ กลัวจะเหนื่อยถ้าก้าวออกจากจุดสบาย เลยเลือกใช้ชีวิตบนเส้นทางที่สั้นที่สุดง่ายที่สุดและแน่นอนที่สุด แต่โลกไม่เคยจดจำคนที่เล่นแค่เกมง่ายๆ ทุกคนที่ถูกพูดถึงตลอดกาลล้วนเคยเลือกเล่นเกมที่ใหญ่กว่าตัวเองทั้งนั้น ลองมองดู เจ เค โรลลิง ครั้งหนึ่งเธอเคยเขียนนิยายในร้านกาแฟข้างถนน ถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์กว่าสิบแห่ง ไม่มีเงินไม่มีชื่อเสียง และแทบไม่มีใครเชื่อว่าเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กชายที่เป็นพ่อมดจะเปลี่ยนโลกได้ แต่เธอไม่เคยลดความฝันให้เล็กลง เธอไม่เปลี่ยนความคิดให้พอดีกับคำปฏิเสธของคนอื่น เธอเลือกฝันให้ใหญ่ขึ้น แล้ววันหนึ่งโลกก็มาตามเธอทัน หรืออย่างฮาวาร์ด ชูลท์ส อดีตพนักงานธรรมดาธรรมดาที่เห็นโอกาสจากร้านกาแฟเล็กๆ ชื่อสตาร์บัค เขาเชื่อว่าแค่ขายกาแฟไม่พอต้องสร้างประสบการณ์ ต้องทำให้คนรู้สึกเหมือนมีบ้านอีกหลัง เขาลาออกจากงานเสี่ยงทุกอย่างเพื่อแนวคิดนี้ เจอทั้งแรงต้าน คำดูถูก แต่วันนี้สตาร์บัคกลายเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมระดับโลก การเลิกคิดเล็กคือการกล้ายกเป้าหมายขึ้นเหนือความกลัว เปรียบเหมือนการปีนเขา ถึงจะเหนื่อยกว่าการเดินในหุบเขา แต่เมื่อขึ้นไปถึงยอดวิวที่มองเห็นจะกว้างจนคุณไม่อยากกลับลงมาอีก การเปลี่ยนจากคิดเล็กเป็นคิดบวกไม่ใช่เรื่องในชั่วข้ามคืน แต่เริ่มได้จากการตั้งคำถามว่า ถ้าไม่กลัวเลยฉันจะทำอะไรบ้าง ถ้าไม่มีใครหัวเราะฉันจะกล้าฝันขนาดไหน แล้วเริ่มขยับฝันให้ใหญ่ขึ้นทีละนิด คิดแบบนักออกแบบชีวิตไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา เพราะทุกการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ มักเริ่มจากการคิดใหญ่ในใจเงียบๆก่อนเสมอ ผลลัพธ์ของการเลิกคิดเล็กคือโลกทัศน์ที่กว้างขึ้น ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น และโอกาสที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ คนที่เคยคิดเล็กมักจะหยุดอยู่แค่คำว่าพอประมาณ แต่คนที่คิดใหญ่จะไปไกลถึงคำว่าเป็นไปได้ พวกเขาไม่รอให้ใครมาอนุมัติชีวิต พวกเขาสร้างหนทางเอง และในที่สุดโลกก็ต้องเปิดทางให้พวกเขาผ่าน การเลิกคิดเล็กไม่ใช่เรื่องของขนาดเป้าหมายเท่านั้น แต่คือระดับของความเชื่อในตัวเอง และความกล้าที่จะลงมือ ไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นยอมรับ แต่เพราะคุณรู้ว่า ตัวคุณเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ไม่ได้เกิดจากการอยู่เฉยๆ หรือปลอดภัย แต่เกิดจากการลุกขึ้นมาเชื่อว่า คุณคู่ควรกับชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่านี้เสมอ สอง. ฝันให้เกินจริง คือการกล้าฝันในระดับที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ เป็นการมองเห็นตัวเองในภาพที่ใหญ่กว่าปัจจุบัน มองเห็นโลกในเวอร์ชั่นที่เราอยากสร้างขึ้น ไม่ใช่แค่ยอมรับสิ่งที่มีอยู่ การฝันให้เกินจริงไม่ได้แปลว่าหลอกตัวเอง แต่คือการผลักขีดจำกัดของความเป็นไปได้ในหัวใจเราออกไปให้ไกลขึ้น เพราะคนที่สร้างสิ่งยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ ล้วนเคยถูกหาว่าบ้าว่าฝันเกินตัว ทั้งที่จริงพวกเขาแค่ไม่ยอมให้กรอบความจริงของคนอื่นมาหยุดความเชื่อในตัวเอง ลองจินตนาการว่าคุณเป็นเด็กอายุสิบขวบ คนธรรมดาคนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ไม่มีอะไรโดดเด่น ไม่มีเงิน ไม่มีโอกาสพิเศษ วันหนึ่งมีคนถามคุณว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร คุณตอบไปว่าอยากเป็นนักบินอวกาศที่เดินบนดาวอังคาร ทุกคนหัวเราะ บางคนบอกให้ฝันอะไรที่มันอยู่บนดินหน่อยอย่าเพ้อเจ้อ แต่ในหัวใจคุณกลับไม่ลืมภาพนั้นแม้จะผ่านไปหลายปี เพราะฝันนั้นฝังอยู่ลึกจนกลายเป็นแรงผลักในทุกวัน ต่อให้ชีวิตเจออุปสรรคไม่มีใครเชื่อไม่มีทุนไม่มีเส้นสาย คุณก็ยังเลือกเส้นทางที่ใกล้กับฝันที่สุด เริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับจักรวาล เรียนวิทยาศาสตร์ฝึกภาษาอังกฤษ สอบเข้ามหาวิทยาลัยด้านวิศวกรรม เข้าโครงการฝึกงานขององค์กรอวกาศ แม้แต่ตอนล้มเหลวก็ยังลุกขึ้นมา เพราะมีภาพดาวอังคารในหัวใจ ไม่ใช่แค่ความอยากได้งานดีๆ หรือเงินเดือนสูงๆ แต่คือความฝันที่ใหญ่พอจะทำให้คุณมีไฟตลอดทาง การฝันให้เกินจริงไม่ได้เป็นแค่การตั้งเป้าสูง แต่มันเปลี่ยนพลังภายในทั้งหมดของเรา เหมือนการตั้งเข็มทิศชีวิตไปในทิศที่ท้าทายที่สุด แล้วทุกย่างก้าวจะมีพลังมากกว่าการเดินตามทางที่ง่ายและปลอดภัย บางคนอาจบอกว่าฝันเกินจริงแล้วจะผิดหวัง แต่แท้จริงแล้วความผิดหวังที่เกิดจากการฝันใหญ่ ยังมีพลังมากกว่าความพอใจที่เกิดจากการไม่กล้าฝันเลย ฝันให้เกินจริง คือการบอกตัวเองว่าฉันเชื่อในสิ่งที่ยังไม่มีอยู่จริง ฉันเชื่อว่าฉันสร้างมันได้แม้ตอนนี้ ฉันจะยังไม่รู้วิธีไม่รู้ทุนไม่รู้ทาง ขอแค่ไม่หยุดเชื่อ คนมากมายเริ่มจากจุดที่ไม่มีอะไร แต่เพราะฝันที่เกินจริงทำให้เขาลุกขึ้นมาสร้างทุกอย่างด้วยมือเปล่า ถ้าคุณฝันเล็กคุณจะลงมือเล็ก ถ้าคุณฝันพอดีคุณจะเจอแค่สิ่งที่พอดี แต่ถ้าคุณฝันให้เกินจริง คุณจะเริ่มทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ เพราะคุณเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ลองจินตนาการอีกครั้ง คุณเป็นพนักงานร้านอาหารเล็กๆ ทำงานหนักวันละ สิบสอง ชั่วโมง เงินไม่พอความฝันถูกพับเก็บไว้ใต้โต๊ะบัญชีและปฏิทินผ่อนหนี้ แต่วันหนึ่งคุณนั่งพักในห้องน้ำแล้วหลับตา คุณเห็นภาพตัวเองเปิดร้านอาหารของตัวเอง มีคนรอต่อคิวมีเมนูที่คุณคิดเองมีทีมงานที่คุณสร้าง คุณเปิดตาแล้วมองรอบตัว ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ไม่มีใครมาเสนอโอกาส ไม่มีเงินทุน ไม่มีใครสนับสนุน แต่คุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนวิธีคิด เริ่มเก็บเงินทีละบาท ศึกษาวิธีทำธุรกิจผ่าน YouTube จดเมนูของตัวเองไว้ในสมุด เริ่มขายขนมเล็กๆจากบ้าน แล้ววันหนึ่ง ฝันที่เกินจริงในวันนั้น กลายเป็นจริงในวันนี้ แม้จะช้ากว่าคนอื่นแม้จะเหนื่อยกว่าคนอื่น แต่มันเป็นความฝันของคุณ แน่นอนว่าฝันเกินจริงอาจมีข้อเสียบ้าง มันทำให้คุณคาดหวังมาก อาจรู้สึกท้อเมื่อมันยังไม่เป็นจริงเร็วอย่างที่คิด แต่นั่นไม่ใช่ข้อเสียที่แท้จริง มันคือราคาของความยิ่งใหญ่ คนที่ไม่เคยรู้จักความล้มเหลว คือคนที่ไม่เคยกล้าฝัน คนที่ไม่เคยโดนหัวเราะ คือคนที่ไม่เคยพูดความฝันที่ใหญ่พอให้คนตื่นเต้น ฝันเกินจริงอาจทำให้คุณเจ็บ แต่ฝันเล็กจะทำให้คุณเฉย จงเลือกความเจ็บที่มีชีวิต ดีกว่าความเฉยที่ไม่มีทางเติบโต สุดท้ายนี้ อยากให้คุณลองหลับตาสักครู่ ลืมเสียงคนรอบข้าง ลืมความล้มเหลวในอดีต ลืมตัวตนที่เคยผิดพลาด แล้วถามตัวเองตรงๆ ว่า ถ้าไม่มีใครบอกว่ามันเพ้อเจ้อเลยฉันจะกล้าฝันอะไร ถ้าไม่มีใครตัดสิน ฉันเลยฉันจะอยากเป็นใคร ถ้าฉันไม่กลัวคำว่าเป็นไปไม่ได้ฉันจะพาตัวเองไปอยู่ที่ไหน แล้วอย่ารอให้ใครมาอนุมัติฝันนั้น เพราะชีวิตนี้เป็นของคุณไม่ใช่ของใคร และคุณมีสิทธิ์อย่างเต็มที่ที่จะฝันให้เกินจริง เพราะบางครั้ง สิ่งที่เกินจริงในวันนี้ อาจกลายเป็นความจริงที่เปลี่ยนโลกในวันพรุ่งนี้ก็ได้ สาม กล้าคิดโลกก็เปลี่ยน เป็นประโยคที่ฟังดูเรียบง่าย แต่มีพลังมากกว่าที่หลายคนคาดคิด เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ไม่เคยเริ่มจากใครที่มีอำนาจล้นมือ หรือมีทรัพยากรมหาศาล แต่มักเริ่มจากคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่กล้าคิดต่างจากคนอื่น กล้าตั้งคำถามกับสิ่งที่ทุกคนเคยเชื่อว่าเปลี่ยนไม่ได้ กล้าฝันในสิ่งที่ยังไม่มีใครกล้าฝัน และกล้าลงมือแม้ยังไม่มีหลักประกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น กล้าคิดไม่ใช่แค่เรื่องของการมีไอเดียแปลกใหม่ แต่คือการกล้ายอมรับว่า สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ยังไม่ดีที่สุด และเราไม่จำเป็นต้องอยู่กับมันตลอดไป เพราะทุกครั้งที่เราคิดใหม่ โลกก็เริ่มเปลี่ยนไปเล็กๆทีละก้าว และเมื่อเรากล้าคิดมากพอ โลกทั้งใบก็เริ่มหมุนไปในทิศทางใหม่ได้จริง ลองจินตนาการถึงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งชื่อแก้ว อายุ สี่สิบ ปีทำงานเป็นแม่บ้านประจำสำนักงานเล็กๆในเมือง เธอไม่มีวุฒิสูงไม่มีทุนทรัพย์ ไม่มีเวลาเรียนรู้สิ่งใหม่มากนัก ชีวิตของเธอเหมือนวนลูปทุกวัน ตื่นแต่เช้าเข้างานกวาดถูล้างทำงานตามหน้าที่ กลับบ้านมาเลี้ยงลูกหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า ไม่มีใครเคยถามว่าเธอมีความฝันอะไร ไม่มีใครสนใจว่าเธออยากเปลี่ยนชีวิตไหม เพราะทุกคนคิดว่าเธอคงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่แล้ว แต่แก้วไม่เคยรู้สึกพอ เธอแค่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีทางเลือกอื่น จนวันหนึ่งเธอเห็นโปสเตอร์เล็กๆติดอยู่หน้าร้านกาแฟ มันเขียนว่าเรียนรู้ขายของออนไลน์ฟรีสำหรับผู้หญิงที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลย คำว่าไม่มีพื้นฐานอะไรเลยกระทบใจเธอมาก เพราะมันดูเหมือนเขียนขึ้นมาเพื่อเธอโดยเฉพาะ วันนั้นเธอเกือบจะเดินผ่านไปตามปกติ แต่มีบางอย่างในใจเธอกระซิบบอกให้ลองหยุดดู และเพียงเพราะเธอกล้าคิดว่า บางทีนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่าง เธอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนทันที จากวันนั้นแก้วเริ่มเรียนวันละนิด วันละ สามสิบ นาทีหลังเลิกงาน เรียนเรื่องที่เธอไม่เคยเข้าใจมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ขายการจัดสินค้าการใช้แอปมือถือ จากที่เคยรู้แค่เปิด Facebook ดูรูปหลาน เธอเริ่มเปิดร้านเล็กๆใน Facebook ของตัวเอง ขายของที่คนอื่นไม่อยากใช้แล้ว เอารายได้เล็กๆน้อยๆมาเก็บเป็นทุน ซื้อสินค้าราคาถูกจากแหล่งขายส่งแล้วลองถ่ายรูปโพสต์เอง ลูกค้าคนแรกไม่ได้มาง่ายๆ แต่พอเธอเริ่มขายได้คนหนึ่งคนต่อไปก็มา แล้วคนต่อไปก็ตามมาอีก สองปีผ่านไปจากแม่บ้านที่ทุกคนมองข้าม แก้วกลายเป็นเจ้าของร้านออนไลน์ ที่มีรายได้พอเลี้ยงครอบครัวได้ โดยไม่ต้องทำงานรับจ้างอีกต่อไป ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะเธอโชคดีหรือมีคนช่วยเหลือ แต่เพราะวันนั้นเธอกล้าคิดว่าชีวิตเธออาจดีกว่านี้ได้ หากวันนั้นแก้วไม่กล้าคิดอะไรเลย เธออาจยังคงใช้ชีวิตวนลูปเหมือนเดิม ไม่มีอะไรผิดกับการเป็นแม่บ้าน แต่เมื่อในใจยังมีความฝันเล็กๆซ่อนอยู่ และเราปล่อยมันตายไปกับความกลัว โลกของเราก็ไม่มีวันเปลี่ยน เพราะเราไม่เคยปล่อยโอกาสให้มันเปลี่ยนเลย ความกล้าคิดเหมือนก้อนหินเล็กๆที่โยนลงในบ่อน้ำ มันอาจดูเล็กน้อยในตอนแรก แต่มันจะสร้างวงคลื่นขยายออกไปเรื่อยๆ จนสุดขอบของโอกาสที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน และนั่นคือพลังของความคิด คนที่กล้าคิดคือคนที่ไม่ยอมให้กรอบของความเคยชินมาควบคุมชีวิตไว้ พวกเขาตั้งคำถามแม้กับเรื่องเล็กๆ ว่า มันทำให้ดีขึ้นได้ไหม ง่ายขึ้นได้ไหม หรือมีวิธีใหม่ที่ใครยังไม่เคยลองบ้างไหม และคนเหล่านี้แหละ ที่เปลี่ยนโลกในทางใดทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นโลกของตัวเอง โลกของคนรอบข้าง หรือโลกทั้งใบ ความกล้าคิดไม่ต้องการตำแหน่ง ไม่ต้องการเงินทุน ไม่ต้องการให้ใครอนุมัติ มันต้องการแค่ใจที่ไม่ยอมจำนน และสายตาที่ยังมองเห็นภาพอนาคตแม้ในวันที่มืดที่สุด กล้าคิดไม่ใช่แค่เรื่องของอัจฉริยะหรือนักประดิษฐ์ มันคือเรื่องของทุกคน แม้แต่คนที่ไม่เคยเชื่อในตัวเองเลยตลอดชีวิต คนที่เคยโดนบอกว่าไม่มีทาง คนที่เคยล้มเหลวมาก่อนสิบครั้งร้อยครั้ง ขอแค่คุณยังไม่เลิกคิด โลกก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนไปได้ เพราะเมื่อคุณเปลี่ยน ความคิดของคุณจะค่อยๆสร้างแรงกระเพื่อม และวันหนึ่ง สิ่งที่คุณเคยคิดว่าเล็กน้อย จะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใครๆก็ต้องหันมามอง หากคุณกำลังรู้สึกหมดไฟ รู้สึกว่าชีวิตไม่มีทางเปลี่ยน ไม่รู้จะเริ่มที่ตรงไหน อย่าเพิ่งฝืนทำทุกอย่างให้เสร็จ แค่เริ่มจากการกล้าคิดให้มากขึ้นอีกนิด คิดว่าเราสามารถเป็นอะไรมากกว่านี้ได้ไหม คิดว่าถ้าลองทำอะไรที่ไม่เคยทำ มันจะพาเราไปเห็นอะไรใหม่บ้างไหม แล้วค่อยลงมือทำจากจุดเล็กที่สุดที่คุณมีอยู่ในมือ อย่ารอให้มั่นใจก่อนค่อยเริ่ม แต่ให้เริ่มแล้วมั่นใจตามมา เพราะการเปลี่ยนโลก ไม่ได้เริ่มจากคนที่พร้อมที่สุด แต่มักเริ่มจากคนที่กล้าคิด แม้ยังไม่พร้อมเลยแม้แต่นิดเดียว
สี่
อย่าแค่ฝันจงวางแผนให้ใหญ่ เพราะความฝันที่ไม่มีแผนก็เหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือ มันอาจล่องลอยอยู่กลางทะเล แต่ไม่มีทางไปถึงฝั่งได้จริงๆ การฝันเป็นเพียงก้าวแรกที่สำคัญก็จริง แต่มันยังไม่พอถ้าเราไม่รู้ว่าจะไปถึงฝันนั้นได้อย่างไร ความฝันคือเป้าหมาย แต่แผนคือสะพานที่เชื่อมระหว่างจุดที่เราอยู่ตอนนี้ กับจุดที่เราอยากไปให้ถึง ถ้าเราแค่ฝันแต่ไม่วางแผน เราจะหลงทางเสียเวลาเสียพลัง และสุดท้ายก็อาจถอดใจ เพราะไม่เห็นความคืบหน้าของตัวเองสักที แต่ถ้าเราวางแผนให้ใหญ่วางแผนอย่างมีทิศทาง ทุกย่างก้าวของเราจะมีเป้าหมาย มีแรงขับเคลื่อน และมีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ การวางแผนให้ใหญ่ หมายถึงการกล้าวางเป้าหมายที่ท้าทาย และไกลเกินกว่าที่เราคิดว่าไปถึงได้ในตอนนี้ เพราะเมื่อเรากำหนดเป้าหมายใหญ่ เราจะเริ่มมองหาเครื่องมือวิธีคิดและกลยุทธ์ที่ใหญ่ตามไปด้วย เราจะไม่พอใจกับทางออกที่ง่ายที่สุด แต่จะมองหาวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด คนที่กล้าฝันแต่ไม่วางแผน มักตกหลุมของความเพ้อฝัน พูดถึงสิ่งที่อยากมีอยากเป็น แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฝันเหล่านั้นก็กลายเป็นความผิดหวัง เพราะไม่มีการลงมือทำอย่างมีทิศทาง ในขณะที่คนที่วางแผนไว้แล้ว แม้ยังไม่สมบูรณ์แบบ ก็สามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้ และมีแนวโน้มไปถึงจุดหมายมากกว่าเสมอ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจน คือบุคคลระดับโลกหลายคนที่ไม่เพียงแค่มีฝัน แต่ยังวางแผนในระดับที่คนอื่นมองว่าเกินจริง พวกเขาไม่ได้แค่พูดว่าอยากสร้างธุรกิจระดับพันล้าน แต่พวกเขาวิเคราะห์เส้นทางที่จะไปให้ถึง วางแผนด้านการเงิน การตลาดทรัพยากรบุคคล ตั้งเป้าหมายเป็นระยะ เรียนรู้จากความล้มเหลว และขยับแผนให้สอดคล้องกับสถานการณ์อยู่เสมอ ถ้าเขาแค่ฝันแล้วรอให้ทุกอย่างมาเข้าที่เอง ชีวิตคงไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนที่เห็นในวันนี้ ในอีกแง่หนึ่ง ถ้าเราไม่วางแผนเลย เราจะกลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตตามแรงเหวี่ยงของสิ่งรอบตัว ทำตามสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำ แต่ไม่ได้ขยับไปหาสิ่งที่เราต้องการจริงๆ เราอาจยุ่งทุกวันแต่ไม่ได้ก้าวหน้า เราอาจเหนื่อยทุกวันแต่ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร ซึ่งความรู้สึกแบบนี้คือสาเหตุใหญ่ของความท้อแท้ในชีวิต เพราะมันคือการใช้ชีวิตโดยไม่มีทิศไม่มีจุดหมาย และสุดท้ายก็อาจหมดไฟในที่สุด แต่การวางแผนแม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถให้เรารู้ว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปทางไหน และความคืบหน้าเพียงนิดหน่อยในแต่ละวัน ก็สามารถสะสมกลายเป็นความสำเร็จขนาดใหญ่ได้ในระยะยาว การวางแผนให้ใหญ่ ไม่ได้แปลว่าเราต้องรู้ทุกอย่างล่วงหน้า ไม่ได้แปลว่าเราต้องมั่นใจในทุกขั้นตอน แต่มันหมายถึงการกล้าวางเป้าหมายที่ใหญ่พอจะท้าทายเรา และแบ่งมันออกมาเป็นแผนเล็กๆ ที่เราสามารถลงมือทำได้จริงในแต่ละวัน มันคือการแปลงความฝันให้กลายเป็นแผนที่ และแผนที่นี่แหละ ที่จะนำพาเราออกจากจุดเดิมไปยังชีวิตที่ดีขึ้น หลายคนอาจกลัวว่าแผนจะล้มเหลว หรือเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ แต่สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การทำตามแผนแป๊ะๆ แต่คือการมีแผนเป็นแนวทาง เพราะแม้แผนจะเปลี่ยนได้ แต่ถ้าไม่มีแผนเลย เราจะไม่มีวันรู้ด้วยซ้ำว่าเราหลงทางแล้วเมื่อไหร่ เปรียบเหมือนนักเดินป่า ถ้าไม่มีแผนไม่มีแผนที่ไม่มีเข็มทิศ เราอาจเดินวนอยู่ในป่าทั้งชีวิตก็ได้ โดยไม่เคยออกสู่เส้นทางหลัก ดังนั้น การฝันโดยไม่มีแผนไม่ใช่ความหวัง แต่มันคือกับดักที่พรากความเชื่อมั่นจากเราไปเรื่อยๆ เพราะเราจะเริ่มรู้สึกว่าฝันนั้นเป็นไปไม่ได้ ทั้งที่จริงมันอาจแค่ขาดแผนที่ดีในการเดินทาง อย่าให้ความฝันกลายเป็นสิ่งที่สร้างความเจ็บปวด เพราะไม่เคยเกิดขึ้นจริง จงเปลี่ยนฝันนั้นให้กลายเป็นเป้าหมาย แล้วกลั่นออกมาเป็นแผน แล้วเริ่มต้นลงมือจากจุดเล็กที่สุดที่คุณทำได้วันนี้ และเมื่อแผนเริ่มขยับ ความมั่นใจก็จะตามมา ความเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มเกิด และในที่สุด คุณจะพบว่าความฝันนั้น ไม่ได้ไกลอย่างที่เคยคิด ขอแค่คุณไม่หยุดแค่ฝัน แต่กล้าวางแผนให้ใหญ่กว่าที่เคยคิดไว้เสมอ ห้า คิดให้โลกจำ คือการคิดอย่างลึกซึ้งมีมิติ และมีจุดยืนที่ชัดเจนมากพอ ที่จะฝังอยู่ในความทรงจำของผู้คน ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน แนวคิดนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นคนดังหรือคนมีชื่อเสียงตั้งแต่แรก แต่หมายถึงการใช้พลังของความคิดในแบบที่เป็นเอกลักษณ์ จนสร้างผลกระทบได้จริงต่อสังคมต่อผู้คนและต่อโลกใบนี้ ในทางจิตวิทยามนุษย์มีแรงผลักดันพื้นฐานที่เรียกว่า ความต้องการการยอมรับและความสำคัญ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของลำดับความต้องการของมาสโลว์ในระดับสูงสุด นั่นคือการเติมเต็มศักยภาพของตนเอง การคิดให้โลกจำจึงเป็นเส้นทางหนึ่งของการก้าวไปสู่จุดสูงสุดทางจิตใจ เพราะเรากำลังมองหาวิธีทำให้ความคิดของเรามีความหมาย มีคุณค่าและมีผลต่อโลกอย่างแท้จริง ในเชิงพฤติกรรมศาสตร์มนุษย์ทุกคนล้วนต้องการความรู้สึกว่า ตัวฉันมีค่า และความคิดคือจุดเริ่มต้นของพฤติกรรมทั้งหมด ถ้าเราคิดเล็กพฤติกรรมของเราก็จะเล็กตาม ความกล้าความพยายามและความคิดสร้างสรรค์ของเราก็จะถูกจำกัด ด้วยกรอบของความกลัวและความไม่มั่นใจ แต่ถ้าเราคิดในแบบที่กล้าฉีกกรอบเดิม มองเห็นสิ่งใหม่ และลงมือทำอย่างตั้งใจ พฤติกรรมของเราก็จะส่งผลกระทบที่ชัดเจนมากขึ้น เมื่อสิ่งที่เราคิดกลายเป็นการกระทำที่โดดเด่นและแตกต่าง สมองของผู้อื่นจะจดจำสิ่งนั้นได้ชัดเจน มากกว่าการกระทำธรรมดาธรรมดาที่เหมือนกับคนส่วนใหญ่ เพราะสมองมนุษย์มีแนวโน้มจะจดจำสิ่งที่ขัดแย้ง แตกต่าง หรือกระทบอารมณ์ได้มากกว่าสิ่งที่ราบเรียบและคาดเดาได้ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือเรื่องราวของซัฟ จออี ในช่วงเวลาที่เขาถูกไล่ออกจากบริษัท Apple ซึ่งเป็นบริษัทที่เขาเองก่อตั้งขึ้นมา หลายคนอาจมองว่านั่นคือจุดจบของเขา แต่ในทางจิตวิทยาการถูกปฏิเสธในระดับนั้น สามารถทำลายความมั่นใจของคนทั่วไปได้อย่างรุนแรง เพราะมันกระทบต่อตัวตนและคุณค่าภายในอย่างลึกซึ้ง แต่จ็อบกลับใช้ช่วงเวลานั้นในการตั้งคำถามใหม่กับชีวิต เขาไม่ได้หยุดคิดหรือเปลี่ยนความคิดให้เล็กลงเพราะความล้มเหลว ตรงกันข้ามเขาคิดให้ใหญ่ขึ้นอีก สร้างบริษัทใหม่อย่าง Pixar และ Next ที่ในเวลาต่อมากลายเป็นหลักฐานสำคัญของอุตสาหกรรมแอนิเมชันระดับโลก และเทคโนโลยีระดับสูงที่ Apple ดึงกลับมาใช้ ในยุคที่เขากลับมาเป็น ซี อี โอ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากความคิดที่ไม่เพียงแค่สร้างสินค้า แต่สร้างปรัชญาใหม่ที่ทำให้โลกต้องจดจำว่า เทคโนโลยีไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แต่ง่ายและสวยงามได้ในเวลาเดียวกัน จิตวิทยาของการคิดให้โลกจำ ยังเกี่ยวข้องกับหลักของการวางตัวตนหรือ self-concept เมื่อเราสร้างตัวตนจากความคิดที่มั่นคงมีเป้าหมายชัด เราจะมีแนวโน้มดำเนินชีวิตอย่างมีพลัง เปรียบเสมือนคนที่เดินทางในทะเลทราย แต่มีเข็มทิศในใจ เราอาจจะล้มอาจจะหลง แต่เรายังรู้ทิศที่ต้องไป และนี่คือสิ่งที่ทำให้คนที่คิดให้โลกจำ แตกต่างจากคนที่ใช้ชีวิตแบบปล่อยไปตามน้ำ เมื่อเรามีความคิดที่ชัดเจน โลกภายนอกก็เริ่มตอบสนองตามความชัดเจนนั้นเช่นกัน อีกตัวอย่างคือชีวิตของหญิงสาวธรรมดา ที่กลายเป็นหนึ่งในนักเขียนชื่อดังที่สุดในโลก เธอเคยไม่มีเงินมีลูกเล็ก และเขียนนิยายในร้านกาแฟราคาถูกในสกอตแลนด์ หลายสำนักพิมพ์ปฏิเสธต้นฉบับของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เธอไม่ยอมเปลี่ยนความคิด ไม่ยอมลดระดับฝันให้เล็กลง เธอยังคงเชื่อว่า โลกต้องการเวทมนต์ และวันหนึ่งโลกก็จำชื่อของเธอได้ในนาม เจ เค โรลิง และแฮร์รี่พอตเตอร์ก็กลายเป็นวรรณกรรมระดับตำนาน นี่คือผลลัพธ์ของการคิดให้โลกจำ ไม่ใช่เพราะความคิดยิ่งใหญ่โดยลำพัง แต่เพราะความคิดนั้นถูกยืนยันซ้ำๆ ผ่านการลงมือทำอย่างไม่ย่อท้อ ในท้ายที่สุด ความคิดที่โลกจำ ไม่ใช่แค่ความคิดที่ยิ่งใหญ่หรือแปลกใหม่ แต่ต้องเป็นความคิดที่มีจุดยืน มีแรงผลักดันจากภายใน และกลายเป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงบางอย่างในโลกนี้ได้จริง ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เพราะสมองมนุษย์ไม่ได้จำแค่เรื่องใหญ่ แต่มันจำเรื่องที่กระทบอารมณ์ จำสิ่งที่ทำให้รู้สึก จำสิ่งที่เชื่อมโยงกับความหวัง แรงบันดาลใจ หรือแม้แต่ความกลัว นั่นแปลว่า ถ้าคุณกล้าคิดและคิดอย่างลึกซึ้งพอที่จะเชื่อในความคิดนั้น จนมันกลายเป็นพฤติกรรม โลกจะเริ่มจำคุณจากสิ่งที่คุณทำ ไม่ใช่สิ่งที่คุณมี หรือสิ่งที่คุณเป็นในสายตาคนอื่น และการที่โลกจำคุณ ไม่ได้เป็นจุดหมายของทุกคน แต่ถ้าคุณอยากสร้างผลกระทบ อยากทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ให้โลก การคิดให้โลกจำอาจไม่ใช่ทางลัด แต่มันคือทางที่แน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังจนจบนะครับ หวังว่าการนำเสนอในครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านนำความรู้ที่ได้ ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Excellent Set ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ